อุ๊ยเกือบตกเจ เจสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมตอนนี้เราเข้าสู่การเดินทางกับ
สวัสดีค่ะ
GINSABAIJAI LIFESTYLE เทปที่น่าจะเป็นเทปที่เก้าแล้วเจ
ค่ะ
กับการเดินทางแล้วเราโชคดีที่เรามาทำช่วงนี้ เพราะมันเข้าสู่เรื่องของฤดูกาลมะเขือเทศที่มีมูลค่าสร้างมูลค่า
ค่ะ
แล้วมันก็สวยงามมากหลังจากที่เรากี่ปีแล้วนะเรามาอยู่ที่สวนนี้ตอน
ค่ะ เอ่อปีนี้ปีที่สี่แล้วนะคะ
ปีที่สี่แล้วนะที่เจ้มานะเจ้แนะนำตัวให้หน่อยครับ
ค่ะ ค่ะ
เจ้ชื่ออะไรครับ เจ้เพน
เอ่อสวัสดีค่ะ ชื่อจินดารัตน์บุญชัยค่ะ
ครับ
สวนรักนานาดูนค่ะ
ทำไมต้องเป็นสวนรักณนาดูน
เอ่อที่นี่นี่เป็นเอ่อบ้านนาดูนนะคะตำบลขำใหญ่
อ่าฮะ ครับ
เอ่อแล้วก็ทำไมต้องมีว่ารักก็คือว่าสวนเรานี่ใครเข้ามานี่ก็มีแต่แบบ รักกัน มันถึงจะเข้ามา
คนคนไม่รักมีไหม
อ๋อคนไม่รักก็คือเอ่อรักร้อย
รักนี่คือรอเรือหรือว่ารอลิง
<laughs> ทั้งสองตัวเลย
<laughs> ส่วนใหญ่ฤดูกาลนี้จะเป็นรอลิง
<laughs> ลอลิง
ลักขโมยมาเยอะเชียว
<laughs> ใช่ค่ะ
เพราะมันสวยเหตุไฉนถึงได้ทำสวนมะเขือเทศที่มันอลังการงานสร้างขนาดนี้
ค่ะ เอ่อคือจากการที่เราได้ไปอบรมที่เอ่อมอุบลกับ
ครับ
อ่าอาจารย์บุญส่งใช่ค่ะแล้วคราวนี้นี่เราไม่มีความรู้อะไรหรอกแต่เพียงแต่ว่าอ่าพอไปอบรมเสร็จแล้ว
ท่านอาจารย์บุญส่ง ครับ
ก็นึกอยากทำ
ครับ
ค่ะ
เราอยากทำนี้เพราะ มันจะเป็นเราคิดตอนแรกเราอยากทำเพราะมันจะสร้างมูลค่าหรือเราอยากทำเพราะมันจะทำให้เกิดความสวยงามที่พื้นที่ดินเราหรือเราอยากทำเพราะเราชอบทานมะเขือเทศ
คือจริงๆก็อยากสร้างความมั่นคงให้ตัวเองอยากให้มีรายได้
จ้ะ ครับ
ค่ะแล้วก็อ่าสร้างใหญ่ขนาดนี้คือจริงไม่ได้คิดว่ามันจะใหญ่โตขนาดนี้
อ่า
ค่ะแต่คราวนี้พอได้ไปเรียนไปอะไรเสร็จแล้ว
ครับ
มันรู้สึกฮึกเหิมนะมันมีเพื่อนมันมีหมู่กลุ่มที่ปลูกมะเขือเทศอินทรีย์ด้วยกันเนี่ย
เออ เออ
ค่ะแล้วก็อีกอย่างมันก็จะมีตลาดอย่างของพี่มาร์คเนี่ยมันมีตลาดแบบรองรับที่เราจะไปจำหน่ายไปขายไปอะไรได้
ครับ เออ
มันก็เลยเหมือนแบบโอ้ใจฟูเฮ้ยเฮ้ยทำแล้วน่าจะขายได้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตายแล้วฉันกำลังคิดว่ามันเหมือนธุรกิจขายตรงหนึ่งธุรกิจเวลาเธอไปแล้วใจฮึกเหิมใจฟูเขาทูบเธอยังไงบ้างหรือมันเป็นแบบธุรกิจขายตรงไหมหรือว่าไม่
ใช่ค่ะ
<laughs> บอสเพน
<laughs>
<laughs> ไม่ได้เป็นแบบนั้นใช่ไหม
อ๋อค่ะไม่ค่ะคือมันก็เป็นความสนุกเพลิดเพลินเราด้วย
อ่า
ค่ะแล้วก็เราก็มีตลาดด้วยมีเพื่อนมีอะไรที่เอ่อกลุ่มกินสบายใจก็
อ่าอ่าอ่า
support ในตรงนี้ก็สนุกด้วยได้ตังค์ด้วย
ครับ ก่อนเข้าสู่วงการในการทำเกษตรอย่างนี้
ค่ะ
เป็นอะไรมาก่อนเป็นราชินีด้านไหนมาก่อน
อ๋อเป็นอ่า แม่ค้าขายหุ้นนะคะ
อืม
ค่ะ
เธอเศรษฐีนีท่านหนึ่ง
<laughs> เป็นแม่ค้าขายหุ้น
เออ เออ
ค่ะ
ทุกวันนี้ก็ยังยังอยู่ในแวดวงของหุ้นอยู่
อืม อ๋อ พอมาปลูกมะเขือเทศแล้วเออเลิกเทรดไปเลยค่ะเลิกเลยค่ะ
โอเคขายหุ้นทั้งหมดมาอยู่ในมะเขือเทศเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะ
ปีหน้าเราน่าจะเปิดตลาดหุ้นมะเขือเทศใช่ไหมฮะ
<laughs>
<laughs> จะเป็นโบรกเกอร์เองใช่ไหมเจ๊คือมันอลังการมากตอนนี้ที่เราเข้ามาคือตอนนี้คือปลายเดือนพฤศจิกายน
ค่ะ ค่ะ
ปกติเราจะเห็นผลผลิตที่มันแบบเยอะมากคือประมาณช่วงเดือนธันวาคม
ค่ะใช่
ที่ผ่านมาเราเจอผลกระทบในเรื่องของโลกร้อนกับสิ่งแวดล้อมเนาะ
ใช่ค่ะปีที่แล้ว
เป็นยังไงบ้างเป็นที่ผ่านมานี่เป็นยังไงบ้างเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ค่ะเอ่อปีที่แล้วเนี่ยเราเจอผลกระทบอย่างแรงมาก เพราะว่ามันร้อนจัด
จ้ะ
ค่ะ ร้อนจัดแล้วเสร็จแล้วมะเขือเทศพี่เพนเนี่ยก็เจอเอ่อโรคแมลงเยอะมาก
ครับ
เป็นเพลี้ยไฟ
เออ
เอ่อเพลี้ยไฟเพลี้ยแป้งเพลี้ยอะไรเข้ามาหมดเลย แล้วเสร็จแล้วเราทำอินทรีย์มันมันไปต่อไม่ได้
ครับ
ค่ะเราสู้เขาไม่ได้
อืม คือธรรมชาติยังไงก็เราไม่สามารถที่จะต่อสู้ได้แล้วเราทำใจยังไงหรือเราทำยังไงให้มันผ่านแล้วเราเริ่มต้นใหม่อะเราทำทำในรูปแบบไหนคิดยังไง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เอ่อ ก็ เจ๊งเป็นเจ๊งคือปีนั้น
อืม
เพราะว่ามันทำอะไรไม่ได้แล้ว
เออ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 ก็ไม่ได้เศร้ามากมายคิดว่ายังไงก็แล้วก็แล้วแต่ก็จะเกิดขึ้นได้อีกครั้งหนึ่งไม่ล้มเลิกอุดมการณ์
ค่ะ อ๋อใช่ค่ะ ใช่ใช่ใช่ อ๋อไม่ค่ะ
ไม่ล้มเลิกอุดมการณ์ตอนนี้มีกี่ชนิด
ค่ะ
แต่พี่ไม่เห็นพี่หรอกแค่อยากให้มัน
มะเขือเทศที่เราทำอยู่เจอยู่ในสวนรักนดา
มีอะไร
อ๋อ
ดูนเนี่ย
เอ่อในสวนรักนานาดูนตอนนี้มีมะเขือเทศอยู่สี่สายพันธุ์นะคะ
อืม ครับ
เป็นของบริษัทนครศรีทั้งหมด
เออ
จะเป็น Kingfisher Kingfisher จะเป็นสีแดงนะคะ
ไหนไหนโชว์ให้ดูหน่อยตัวนี้
ค่ะ ตัวนี้ค่ะ Kingfisher จะเป็นสีแดงค่ะ
สีสวยมากนะ
ใช่ค่ะ แล้วก็
เจ๊จริงเหมือนของปลอมมาก
แล้วก็จะเป็นอมริสาอมริสาก็จะจะเป็นลูกผลสีส้ม
ครับ เออ
ค่ะ ส่วนเอ่อ ซี พี อี เป็นทรงลักษณะสตรอเบอรี่
ครับ
เอ่อวันนี้ยังไม่ได้เก็บมาเพราะว่าผลยังไม่สุกเท่าไหร่
ใช่แล้วทุกคนบอกว่ารสชาตินี่มันหวาน
ค่ะ มันหวานค่ะ
หวานเหมือนเหมือนหวานเลือกระดับได้ด้วยนะเขาดูยังไงว่าลูกไหนระดับหวานประมาณไหนอะไรประมาณไหนเพราะเห็นตอนนี้เห็นทีมงานน้องๆเริ่มไปเก็บกินละ
ค่ะ ค่ะ
ทดสอบยังไงอะ
การที่เราจะดูลูกว่าสุกไหมหวานไหมเราจะดูที่ผลสีของผลเขาจะเขาจะเข้มจัด
อ่า ครับ
แล้วก็ลูกที่จะหวานลูกแรกก็คือจะเป็นลูกก่อนนี้เลย
ลูกต้นต้นขั้วมัน
ลูกนี้ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อ่าลูกต้นขั้วมัน
ค่ะ ค่ะอันนี้โดนโดนโดนขโมยกินไปแล้วค่ะสีลูกเนี้ยหวานค่ะ <laughs> หวานค่ะอันนี้หายไปแล้วค่ะ
เออ
เอ่อคือเขาก็จะไล่ระดับความหวานลงมาแล้วก็เอ่อมันจะเก็บทีละ ทีละไปไปอย่างเงี้ยค่ะ
เก็บทีละลูกทีละลูกไล่ลงมาปลายๆมันก็จะสุก
ใช่ใช่ค่ะ เอ่อ
หลังเพื่อน
ใช่ค่ะ
หลังเพื่อนเห็นว่าเอ่อของมะเขือเทศของกลุ่มมะเขือเทศโซลาริโนที่อุบลเราทำตอนนี้มันกำลังกลายเป็นสินค้าประจำถิ่น
ค่ะ
เจ้เล่าให้ฟังหน่อยว่าเขาทำยังไง
คือ เอ่อตอนนี้นี่ของเรานี่จะเปลี่ยนมาเป็น Kingfisher
ครับ
ค่ะ เป็นมะเขือเทศ Kingfisher
เออ
แล้วก็เป็นอมริสา แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นของมออุบลที่อาจารย์ดรบุญส่งท่านเป็นคนวิจัยมา
ครับ
เป็นคนคัดสายพันธุ์มาคือ
เออ ครับ
เรดไดมอนด์
อ๋อ
ค่ะเรดไดมอนด์ก็มีความหวานพอๆกัน
เออ เห็นมันจะมีทั้งสีเหลืองแล้วก็สีแดง
ค่ะ
มันคนละพันธุ์กันใช่ไหม
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
แล้วความหวานมันต่างกันไหม
คนละสายพันธุ์ เอ่อความหวานก็ต่างกันเล็กน้อย มันจะต่างกันตรงที่เอ่อให้ผลให้ให้ให้อ่าเนื้อสัมผัสที่ที่ที่ต่างกัน
อ่า
อย่างถ้าเป็นสีส้มเนี่ยอ่าเนื้อสัมผัสเขาความหวานจะไม่เท่ากับอ่าคิงเท่าไหร่
ครับ เออคิงนี่คือสีแดง
แต่ว่ามันก็จะได้ใช่ค่ะ แต่ว่ามันก็จะได้กลิ่นอ่าคล้ายๆเหมือนแบบส้มแมนดารินกลิ่นเขา
อืม อืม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 
ค่ะกลิ่นสัมผัสเขา แต่ถ้าเขาสุกจัดก็จะหวานจัดเหมือนกัน
อ่าอ่า ครับ
ค่ะ หวานได้ถึงเอ่อสิบห้าบลิกได้
ครับ
ค่ะ
ตลาดแล้วก็สิ่งที่เราทำประจำเนี่ยเวลาเราผลิตพวกนี้ออกมา เราเป็นกังวลมากไหมครับว่ามันจะล้นตลาดหรือว่าผลผลิตมันจะเกินความต้องการเพราะมาร์กมาเห็นแล้วมันเยอะมาก
อืม
กังวลมั้งไหมเรื่องพวกนี้
เอ่อเรื่องนี้ไม่ไม่กังวลค่ะปลูกเยอะก็ไม่เป็นไรคือเราไม่ได้แข่งขันกันกันขายการลดราคากันอะไรอย่างเงี้ยเราแข่งขันกันที่คุณภาพของสินค้าของเรา
ครับ อืม อ่า คุณภาพอืมอืมอืม อืม
ถ้าสินค้าของเราคุณภาพยังคงเดิม
ครับ
เอ่อเราก็ขายได้เหมือนเดิมและลูกค้าเราก็เป็นลูกค้ารายเดิมและรายใหม่ซึ่งเป็นจากรายเดิมแนะนำรายใหม่
ครับ
ค่ะแล้วก็เป็นการซื้อฝากพอซื้อฝากเสร็จแล้วก็กลับมา
เออ
ค่ะติดต่อซื้อที่เรา
แสดงว่าตอนนี้เราไม่มีปัญหาเรื่องของการตลาด
ไม่มีค่ะ
ไม่มีแล้วมากกว่านั้นคือเราเห็นผลผลิตที่มันหล่นเสียหายอะไรบ้างเงี้ยเจ๊คิดในการแปรรูปหรือว่าทำให้มันเกิดผลิตภัณฑ์ที่ต่อเนื่องขึ้นมามีมั่งไหมฮะ
ใช่ค่ะ อืม การแปรรูปตอนนี้เนี่ย
ใช่ใช่เมื่อก่อนที่มาดูเจ้เจ้เราจะเห็นเจ้คัดคุณภาพเยอะมากแล้วก็ลูกที่มันหล่นก็จะกลายเป็นปุ๋ยหมักไง
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
แต่นี่เกิดความเสียดายแทนเจ้ไงตอนนี้เจ้ได้คิดเริ่มคิดมั้งไหมว่าลูกลูกที่มันตกเกรดหรืออะไรเงี้ยคือตัวเองอะมองเห็นการสร้างมูลค่าแล้วก็การต่อยอดได้ตอนนี้เจ้เริ่มมองเห็นในจุดนี้มั้งไหม
ค่ะ อืมค่ะ อืม ค่ะตอนนี้ในกลุ่มวิสาหกิจของเรานะคะกลุ่มวิสาหกิจอุบลพรีเมียมของเราตอนนี้ก็จะมีเอ่อมีสองแผนกแผนกหนึ่งก็คือเป็นฝ่ายผลิตฝ่ายอะไรเนี่ยเหมือนพี่เพนแล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่ายแปรรูป
ครับ เออ จ้ะ เลิศ ครับ
ค่ะการแปรรูปของเราก็จะทำเป็นเอ่อมะเขือเทศอบแห้ง
อืม เออ
ค่ะแล้วคราวนี้อบแห้งเนี่ยเราก็ไม่ได้ว่าเอออบแห้งแล้วเอามาขายเป็นอบแห้งเราก็ยังเอาไปทำเป็นแบบไส้ขนมปัง
ครับ
ค่ะเป็นขนมปังเอ่อไส้มะเขือเทศ
อืม
ค่ะคล้ายๆไส้ลูกเกดแต่เราเปลี่ยนมาเป็นมะเขือเทศแทน
ครับ แสดงว่าในรูปแบบกลุ่มที่เจ้ทำตอนนี้มันก็ดูหลากหลายเนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
ทุกคนต่างมาช่วยกันในการคิดต่อยอดอะไรอย่างเงี้ยเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
เจ้คิดเห็นยังไงว่าการปลูกมะเขือเทศของเจ้พวกเนี้ยฮะกับของกลุ่มเนี่ยมันจะสร้างความยั่งยืนแล้วก็สร้างความมั่นคงให้กับกลุ่มแล้วก็ให้กับเจ้ได้ยังไงบ้าง
เอ่อการที่เรามารวมกันปลูกและรวมกันขาย
จ้ะ
มันทำให้เอ่อ ลูกค้ามันก็มาในในทุกทุกทิศทางของของลูกของเพื่อนกลุ่มนี้ของเพื่อนสมาชิกนี้สมาชิกนี้
อ่า
มันจะเป็นการรวมกันขายและทำให้เรามั่นคงคือ
อืม
ออเดอร์มันจะมาจาก
ครับ
สวนนี้จากสวนนี้
อ่า
สวนนี้
อืม
ทุกสวนออเดอร์จะมารวมกัน
อ่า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 
และคราวนี้ของเราเนี่ยมันจะไม่มันจะไม่เหลือเลย
เออ
ค่ะ แล้วมันก็จะเกิดการบอกต่อด้วยการโฆษณาประชาสัมพันธ์ของของ
คือ เออ มันขายคุณภาพมันขายอันนี้ของมันเองเนาะ
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก่อนที่ทุกคนจะเห็นว่ามันจะเป็นสวนแล้วก็กลายเป็นพื้นที่แห่งเนี้ยสถานที่แห่งนี้เคยเป็นอะไรมาก่อนเป็นป่ารกร้างหรือเป็นอะไรมาก่อน
ใช่ค่ะ เป็นป่ารกร้างเลยค่ะ ซื้อแล้วก็ทิ้งเอาไว้เลยไม่ได้ทำอะไรเลย
เออ ไม่ได้ทำอะไรเลย
ใช่ค่ะ
แต่ว่ามีแนวคิดอยากจะทำอะไรในตอนนั้นไหมหรือว่าเราไปเจอว่าเราอยากทำมะเขือเทศเราก็ทำเลย
เอ่อไม่ได้คิดอะไรเลยค่ะ คือเห็นมะเขือเทศแล้วอยากทำเลย
แสดงว่าเธอเห็นอะไรปุ๊บเธอก็อยากทำหมดเลยตอนนั้น
ใช่ค่ะก็ทุกคนก็ถามว่าเฮ้ย
เออ
ไม่เคยปลูกอะไรเลยมาปลูกมะเขือเทศนี่จะบ้าหรือเปล่ามันยากนะ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ฉันยังเคยแนะนำเลยว่าสิ่งที่เจ้ควรจะทำมากที่สุดตอนทำปุ๊บได้เงินปั๊บคืออะไรฮะ
ค่ะ ขายค่ะ
ขาย
<laughs> ขายที่ค่ะ <laughs>
เออขายที่ แต่สุดท้ายเจ๊ก็มาทำเป็นโรงมะเขือเทศแล้วก็
ค่ะ
มีผักอีกนานาชนิดนะถ้าไม่ว่าจะเป็นกอไผ่อะไรพวกนี้เนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
โรงมะเขือเทศไม่ได้มีแค่โรงเดียวนะที่เราเห็นมันจะมีแตกต่างหลากหลายโรงออกไป
ใช่ค่ะ
ในอนาคตมองเห็นสถานที่แห่งนี้ที่ตอนนี้กลายเป็นสวนมะเขือเทศละ
ค่ะ
เจ้มองเห็นว่ามันจะเป็นอะไรได้อีกเพราะมันอยู่กลางเมืองเลยอ่ะ
ค่ะ คือก็เอ่อมองไปว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของ
ฮะ
เอ่อครอบครัว
จ้ะ
ของพ่อแม่ลูกอะไรอย่างเงี้ยมาทำกิจกรรมอะไรได้ก็ก็อ่าอยากจะทำตรงนั้นด้วยค่ะ
ครับ แล้วเจ๊จะอยู่ติดที่ได้ใช่ไหม
อ๋อ <laughs> ถ้าเกิดถ้าเกิดแล้วก็น่าจะได้ค่ะ
<laughs>
<laughs>
ถ้าเปิดแล้วก็น่าจะได้
ค่ะ
กำลังมองอย่างนี้ว่าพื้นที่คือมันสวยมากฉันกำลังมองเห็นคาเฟ่กับฟาร์มคาเฟ่เล็กๆในพื้นที่แห่งนี้แล้วมันก็ครบมากห้องน้ำมีใกล้ใกล้สิ่งสาธารณูปโภคทุกอย่างใกล้ห้างสรรพสินค้ามากกว่านั้นคือมันใกล้สนามบินมากสถานที่แห่งนี้น่าจะเป็นอะไรที่มันหลากหลายแล้วก็ตอบโจทย์ชีวิตของคนที่อยากเข้าไปสู่ในเรื่องของความยั่งยืนในความสุข
ค่ะ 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 อืม อืม อืมค่ะ
ได้ด้วยอันนี้แนะนำนะว่า
ค่ะ ค่ะ
ควรจะควรจะนะครับควรจะ
อืมค่ะ
ตอนนี้หลังจากมะเขือเทศถ้ามันหมดขอบมะเขือเทศของเจ้ไปฮะเจ้อยากทำอะไรกับสวนนี้เราจะมีอะไรที่ปลูกเพิ่มหรือสร้างสรรค์เพิ่มไหม หรือว่าถึงเวลาของการเดินทางท่องเที่ยวเราแล้วถ้าหมดมะเขือเทศไป
<chuckles> เอ่อคือตอนนี้ก็มีพี่คนหนึ่งเขาก็มาช่วยบริหารอยู่
จ้ะ
คราวนี้ว่าเราก็น่าจะอ่าสามารถที่จะปลูกอย่างอื่นได้ตอนนี้ในสวนของเรานี่ก็จะมีเพิ่มเติมมาจะเป็นฟักทองโบราณ
ครับ อ่า
ค่ะซึ่งมันก็เอ่อเนื้อหนึบ
ครับ
อร่อย
อ่า
ค่ะจะมีฟักทองโบราณแล้วก็อาจจะมีเอ่ออะไรที่มันแปลกไปเป็นถั่วพู สีม่วงไหมเป็น
อืม อืม
อะไรหลายอย่างที่เรากำลังที่จะเอาลงมาปลูก
แต่กังวลแทนนะเวลาเราปลูกอะไรที่แปลกมากไปบางทีคนก็เข้าไม่ถึง
ค่ะ
สุดท้ายจะเป็นผลผลิตแห่งการถ่ายรูปแล้วก็แยกย้าย
ใช่ค่ะ คือก็ไม่กล้ากินเนาะค่ะ <laughs> ไม่กล้ากิน
<laughs> เป็นกังวลในอนาคตต่อไปนะครับ
ค่ะ ใช่
พื้นที่กี่ไร่ฮะที่เราทำอยู่ในตอนนี้
เอ่อ พื้นที่ของพี่เพนนี่สี่ไร่ค่ะ
ไม่เล็กเลยนะสี่ไร่กลางเมืองไม่เล็กเลยนะนะครับผมแล้วก็
ใช่ค่ะ ค่ะ
มะเขือเทศเห็นว่ามันมีการจัดประกวดเจเห็นว่าในกลุ่มมันมีการจัดประกวดมีการอะไรพวกนี้เนี่ยเห็นว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เคยได้รับรางวัล
อ๋อ ของพี่เพนได้รับรางวัล อ่า รางวัลชนะเลิศ
เลิศปรบมือให้สามครั้ง
ค่ะเลิศมากอ๋อ ขอบคุณค่ะ
พอเกินสามครั้งแล้วพอเอาลง <laughs> ปรบมือให้สามครั้งคือมันเลิศอย่างนี้เห็นว่าทุกๆงานของงานเกษตรอีสานใต้ใช่ไหมฮะจะมีการจัดอ่าเขาเรียกอะไรนะจัดการแข่งขันจัดการประกวดมะเขือเทศแล้วเจ๊ก็จะไปประกวดทุกครั้งในกลุ่มก็ได้รับรางวัลทุกครั้งขอแสดงความยินดีด้วยไม่ให้มองตานะครับเพราะตอนนี้ตามองบนอยู่นะจ๊ะตอนนี้
ออกเกินแล้วค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ จัด ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
<laughs>
<laughs>
กินสบายใจจะมีโอกาสมีมะเขือเทศแบบนี้ไปวางจำหน่ายที่ตลาดมั่งไหม
อ๋อ มีแน่นอนค่ะ
เออ
ค่ะ
เร็วๆนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
ทุกวันเสาร์อยากให้ไปอุดหนุนกันได้นะครับทุกวันเสาร์
ใช่ค่ะเอ่อจะเริ่มวางวันเสาร์นี้เลยค่ะ
นั่นแน่ถ้าฉันไม่มาเธอก็ไม่บอกจะไปใช่ไหม
ค่ะ
<laughs> เธอพูดแล้วนะว่าวันเสาร์เธอจะไปเราจะ on air ให้เร็วที่สุดให้ทันวันเสาร์
ค่ะ
จริงๆพี่เพนคืออีกหนึ่งคนนะครับที่ทำงานกับกินสบายใจอยู่ในรูปแบบของการทำงานแบบเครือข่ายของกินสบายใจแล้วก็ ตัวเนี้ยเราเรียกว่าผลผลิตทางการเกษตรสร้างมูลค่าในฤดูกาลที่ควรจะเกิดขึ้นของเขา แล้วตอนนี้มันกลายเป็น Talk of the Town มากกับมะเขือเทศของอุบลราชธานี
ค่ะ
ทุกคนบอกว่าเป็นมะเขือเทศสายพันธุ์อุบลราชธานีเรียบร้อยแล้วนะตอนนี้
ใช่ อ๋อค่ะ
เวลาไปไหนทุกคนจะพูดแล้วก็ชื่อที่จะได้ยินบ่อยเป็นประจำคือชื่อของอาจารย์บุญส่ง
ค่ะ
บอกว่ามะเขือเทศของอาจารย์บุญส่งมะเขือเทศของอาจารย์บุญส่งอย่างเงี้ยตลอดเวลาแสดงว่าการทำงานร่วมกับอาจารย์บุญส่งแล้วก็มหาวิทยาลัยอุบล
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ภาคีเครือข่ายเนี่ยถือว่าเข้มแข็งมากถ้าสี่ปีที่ผ่านมาเนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่
ครับกว่าจะมาถึงตรงนี้ได้ เราล้มลุกคลุกคลานเราเกิดการปรุงดินอะไรหลากหลายสูตรไหมเรามีดินสูตรเฉพาะของตัวเองไหมในกลุ่ม
ใช่ อ๋อ มีค่ะ มีดินเอ่อห้าสามหนึ่งหนึ่งของอาจารย์บุญส่งค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็ตอนเอ่อก็จะมีการปรับสูตรเพิ่มไปเรื่อยๆ
ฮะ
ค่ะ คือปรับเพื่อ เอ๊ะ จะทำยังไงให้มะเขือเทศหวานนะ
ครับ
อะไรแบบนี้ค่ะ
ครับ
มันก็เอ่อ อาจารย์ก็จะพยายามพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ เพื่ออ่ากลุ่มเพื่อเกษตรกรที่อ่าปลูกมะเขือเทศ
ฮะ ใช่คืออย่างนี้เจ๊ที่ชวนคุยอย่างนี้ที่ชวนคุยกับอาจารย์ชื่ออาจารย์บุญส่งบ่อยๆเพราะว่า
ค่ะ
นับถือแกในการแกเอาเรื่องของออร์แกนิกกับวิทยาศาสตร์มาผสมผสานกัน
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
มันทำให้สามารถปรุงดินหรือว่าว่าปรุงจุลินทรีย์หรือว่าปรุงรสอาหารให้พืชได้ด้วยวิถีของธรรมชาติต้องยอมรับว่าคือแกคือกูรูท่านหนึ่ง
อืม ค่ะ ค่ะใช่ ค่ะใช่เลย
ที่แบบต้องยอมรับไปจริงๆแล้วมากกว่านั้นแกยังสามารถถ่ายทอดให้กับกลุ่มสมาชิกของ
ใช่
ก็ตอนนี้เราเรียกว่าอุบลสวีทอยู่ใช่ไหม
เอ่อใช่ค่ะ <laughs> ก็ยังติดอุบลสวีทกันอยู่
ยังเป็นอุบลสวีทยังเป็นอุบลสวีทอยู่ คือทำให้ทุกคนมีรายได้เนาะมีองค์ความรู้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เห็นได้หลายคนกลายเป็นภาคีเครือข่าย
ใช่
แล้วก็เริ่มเข้าสู่ความมั่นคงทางด้านอาหารจากการปลูกมะเขือเทศเนี่ยหลากหลาย
ค่ะ
นอกจากมะเขือเทศเห็นว่าแกมีอะไรอีกนะฮะที่แกทำอยู่ตอนนี้เมลอนมีไหม
อ๋อเมลอน
มีไหม
มีค่ะ
มีอยู่เหมือนกันใช่ไหมฮะ
ค่ะก็มีอยู่เหมือนกัน
อืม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 
แต่ว่าเมลอนนี่คือมันจะได้แบบต้นละผลสองผลอะไรเงี้ยมัน
ยังยัง ยังไม่ปังเท่ามะเขือเทศ
ใช่ใช่ค่ะ
แต่ก็น่าจะต่อยอดได้นะมาก็คิดว่ากำลังต่อยอดได้
ค่ะ ค่ะ
เห็นว่าเร็วๆนี้ที่นี่เราจะมี เทศกาลแห่งความสุขเกิดขึ้น แต่ยังไม่ได้ระบุวัน
ใช่ค่ะ
เราจะเกิดเทศกาลแห่งความสุขอะไรเนี่ยเจ๊เล่าให้ฟังสิ
ใช่ เอ่อ ภายในเอ่อเดือนธันวาเนี้ยนะคะเราจะมีเอ่อเทศกาลมะเขือเทศหวานเมืองอุบลนะคะ
อือฮึ อืมอือฮึ
ค่ะเอ่อเราก็จะร่วมกันระหว่างเอ่อบอุบล
อือฮึ
กับเอ่อกินสบายใจนะคะเราจะมาร่วมกันเอ่อเปิดงานเทศกาลมะเขือเทศหวานเมืองอุบล
อืม ครับ
ค่ะก็จะ
เราเรียกว่า Open อะไรนะสักอย่างหนึ่งจำชื่อไม่ได้แล้ว
อ๋อเอ่อเราก็จะมาเปิดเอ่อเปิดสวน Open Farm ของเอ่อของสวนรักนานาดูนด้วยนะคะ
เออ เออเปิด Open Farm เปิดปุ๊บก็น่าจะโดนผู้บริโภคถลุง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เปิดเช้าแล้วก็น่าจะปิดบ่ายเลยเพราะผลผลิตน่าจะหมดทันที <laughs> มีความสุขไหมกับการได้ทำอะไรแบบนี้มันมันใช่สิ่งที่เราตั้งใจอยากทำไหมฮะหรือว่าเราตกกระไดพลอยโจรแล้วเราถึงมาทำ
<laughs> ค่ะ อ๋อ
เล่าให้ฟังหน่อย
ค่ะก็มีความสุขนะคะที่ได้ได้ทำเอ่อ สินค้าอินทรีย์แบบนี้
ครับ
แล้วก็มีความสุขที่เราได้นำไปขายที่ตลาดเขียวกินสบายใจและเราได้พบปะลูกค้า
เออ ครับ
แล้วลูกค้าก็ได้พูดคุยกับเราเราก็ได้พูดคุยแลกเปลี่ยนกับลูกค้าแล้วลูกค้าก็เกิดความมั่นใจกับเราแล้วเราก็ยิ่งแบบโอ้ยภูมิใจจังเลย
ครับ เออมันคือการได้ส่งต่อความสุขเนาะ
ใช่ค่ะแล้วก็มะเขือเทศที่เราปลูกนี่ก็มันก็เป็นอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่ามาตรฐานกินสบายใจนี่เขาก็ตรวจเข้มอยู่แล้ว
อืม จ้ะ
ค่ะแล้วก็ยิ่งทำให้เราเอ่อมีความสุขมากขึ้นเพราะเรามีอ่าใบการันตีตัวเรา
เออ
แล้วก็เอ่อลูกค้าเขาก็ชอบ
อืม
ค่ะชอบมะเขือเทศเรา
อืม
แล้วก็ขอบคุณพี่มาร์คขอบคุณกินสบายใจ
ครับ อืม
ค่ะที่สนับสนุน
ระหว่างสุขที่ได้ให้กับสุขที่ได้รับอันไหนทำให้มีความสุขมากกว่ากัน
ค่ะ มันก็พอๆกันเราให้เราก็มีความสุขมากเราได้รับจากพี่มาร์คเราก็มีความสุข
เออ ไม่ใช่พี่มาร์คคนเดียวสิเจ๊ไม่ต้องมาชื่นชมฉันเออไม่ต้องมาชื่นชมฉันตอนนี้
อ๋อใช่ค่ะกินสบายใจค่ะ <laughs> กินสบายใจค่ะ
<laughs> ฉันสิร้อยเออใช่ครับคือคืออย่างนี้กำลังเห็นความสุขของเจ้ที่มันเกิดขึ้นกับมิติที่เจ้ทำอยู่เนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นความสุขในการได้ส่งต่ออาหารปลอดภัยเนี่ยให้กับผู้บริโภค
ค่ะ
แล้วมันก็ได้รับคำขอบคุณของผู้บริโภคเนี่ยกลับมา
ใช่ใช่
ที่นี่เราเคยทำกินสบายใจ Sustainable Travel เกิดขึ้นที่นี่
ค่ะ
หลังจากที่เราจัดทริปตอนนั้นเกิดขึ้นเป็นยังไงบ้างผู้บริโภคเห็นแล้วก็ผู้บริโภคตอบรับ หรือว่าผู้บริโภคอยากจะมาปลูกเพิ่มขึ้นกับเจ้เพิ่มขึ้นบ้างไหม
เออก็อ่าส่วนใหญ่แล้วก็คืออยากปลูก
เออ
มาแล้วก็มามาซื้อผลผลิตกลับแล้วก็อยากได้ต้นไปปลูกด้วย
เออ เออ
อ่าก็ได้ต้นไปปลูกก็ลองไปปลูกเสร็จแล้วก็พอปลูกเสร็จแล้วบอกอ๋อไม่ปลูกละซื้อกินดีกว่าค่ะ <laughs> ขอเป็นผู้บริโภคเหมือนเดิม
ขอเป็นผู้บริโภคดีกว่า <laughs> เออตอบโจทย์กันออกมาได้รูปแบบนี้บางคนก็กลายมาเป็นญาติแล้วใช่ไหมตอนนี้
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะตอนนี้แล้วก็เป็นเพี้ยก็เยอะค่ะเพี้ยถุงก๊อบแก๊บประมาณเนี้ยค่ะมาเยี่ยมมาชมมาหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ได้เหรอ โอ๊ยตายแล้วผู้บริโภคกับฉันกลายเป็นเพลี้ย
อ่าค่ะ
โอ้ไม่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 อาจจะเป็นเพลี้ยเพลี้ยที่มาพร้อมมันนี่นะไม่ได้มาไม่ได้มาพร้อมไฟนะ <laughs> เพลี้ยที่มาพร้อมรายได้นะครับ
อ๋อใช่ค่ะ <laughs> ค่ะ ใช่ค่ะ
ท้ายนี้เจ้ฝากอะไรหน่อยให้กับเอ่อ คนที่สนใจเนาะมากกว่าคนที่สนใจคือ
ค่ะ
คนที่อยากจะช่วยดูแลรักษาธรรมชาติจากการได้อุดหนุนสินค้าพวกนี้
อืม
เจ้ฝากอะไรถึงผู้ชม แล้วก็ฝากอะไรถึงผู้บริโภคเหล่านี้หน่อยว่าทำไมถึงจะต้องมาอุดหนุนผลผลิตของเราที่เรากำลังทำอยู่ในตอนนี้
อืม ค่ะ เอ่อก็อยากจะฝาก เกี่ยวกับว่าสินค้าที่เราทำเนี่ยคือเราตั้งใจทำตั้งใจทำมากแล้วก็มันก็อาจจะได้กำไรบ้างขาดทุนบ้าง
อืม อ่า
บางทีก็อยากให้ผู้บริโภคเห็นใจ
ครับ
ค่ะเห็นใจเกษตรกรบางทีมันก็อาจจะมีราคาที่สูงบ้าง
ค่ะ
มันก็ เอ่อเพราะว่ามันทำยาก
ครับ
ค่ะ
เข้าใจกับสภาพอากาศด้วย
ค่ะ กับสภาพอากาศด้วยแล้วก็เอ่อพวกเราที่ทำ
อืม
ก็ตั้งใจที่จะทำ
ครับ
สินค้าที่เอ่อสะอาดปลอดภัย
ครับ
ต่อเอ่อผู้บริโภค
อ่า
คือเราทำให้ดีที่สุด
จ้ะ
ค่ะ
จริงๆจะบอกอย่างนี้เจ้คือกล่าวมาให้เจ้อย่างนี้เพราะว่าเราอยากให้ผู้บริโภคเนี่ยเห็นถึงการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
คือตอนนี้เกษตรกรเราเปลี่ยนแปลงมาดูแลรักษาโลกเรียบร้อยแล้วเพราะว่าจากการผลิตออร์แกนิกที่มันเอ่อที่มันไม่แบบไม่ใช้สารเคมี
ค่ะ ค่ะ
ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมแล้วทุกอย่างมันกลายเป็น zero waste คือแบบ บี ซี จี ในแปลงคือแบบหมุนเวียนในแปลงหมดแล้วทุกอย่างแทบจะไม่นำอะไรปัจจัยที่เป็น
ค่ะ อ๋อค่ะ
chemical เข้ามาใช้เลยในแปลงเพราะฉะนั้นเราอยากให้ผู้บริโภคเนี่ยเริ่มกลายเป็นผู้นำแห่งการเปลี่ยนแปลงร่วมกับเราโดยการอุดหนุนผลผลิตพวกนี้
อ๋อค่ะ อืม อ๋อ
ที่เจ้กำลังทำอยู่เนี่ยฮะ
อ๋อค่ะ
มันไม่ใช่แค่การซื้อผลผลิตแต่มันกำลังซื้อเพื่อให้เกิดการดูแลรักษาธรรมชาติซื้อเพื่อให้เกิดการดูแลรักษาโลก
ค่ะ อื ม ค่ะ
ซื้อเพื่อให้ธรรมชาติได้ฟื้นตัวเร็วขึ้นไปพร้อมกันเพราะฉะนั้นผลผลิตเหล่านี้มาร์คกำลังมองว่าผู้บริโภคอาจจะไม่ต้องสนใจเรื่องของราคา
อืม ค่ะ
นะครับอาจจะไม่ต้องสนใจเรื่องของราคา
ค่ะ
หรือราคาอาจจะสนใจก็ได้สำหรับผู้ที่มีรายได้ที่ยังไม่มั่นคง
ค่ะ
แต่สำหรับผู้ที่มีรายได้มั่นคงแล้วมักมองว่าเรื่องราคาอาจจะเป็นเรื่องรอง แต่เรื่องโรคร้อน โรครวน โรคแปร รวมถึงสภาพอากาศที่มันเปลี่ยนไปเนี่ย
ค่ะ
คุณซื้อเถอะ คุณยิ่งซื้อมากเท่าไหร่
ค่ะ
ก็ยิ่งดูแลรักษาโรคมากขึ้นไปเท่านั้น
ใช่ ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะที่นี่คือปีละครั้งถึงจะได้ทาน
ใช่ค่ะใช่
มะเขือเทศระดับพรีเมียมขนาดนี้ ทุกคนมองว่าของปลอม
ค่ะ
เจ๊ลองกินให้ดูของปลอมไหม เจ๊ลองชิมให้ดูเดี๋ยวนี้
ของจริงค่ะ
ของปลอมไหม
ของจริงนะคะ
ต้องให้เจ้าของสวนชิม
ค่ะคือมะเขือเทศของเราเนี่ยจะ
อ่ากัดดูทุกคนเข้าใจว่าเป็นลูกพลาสติกหรือเปล่านะ
หวานนะคะ อ๋อค่ะ
ตอนนี้เออ กัดแล้วเป็นยังไง
หวานมากค่ะ
มันคือของจริงนะ เราไม่ใช่แบบเยลลี่กัมมี่อะไรไม่นะ มันคือมะเขือน้ำลายสอเลยค่ะ
ค่ะ
น้ำลายสอเลยอ่ะตอนเนี้ย
<laughs>
เออ เจ๊มันดูน่าอร่อยมาก แต่ต้องให้เจ๊ทานเพราะว่าเป็นคนเอ่องดงดผลไม้อยู่
นะคะ
หนึ่งหนึ่งนาที แต่เดี๋ยวหลังจากนี้จะไปกิน
อ๋อค่ะ
หลังจากนี้จะไปกินตอนนี้ต้องงดผลไม้หนึ่งนาทีนะฮะ ดีใจที่เห็นเจ้มีความสุข
ค่ะ
กับการได้บนเดินเดินบนเส้นทางของ sustainable ของความยั่งยืนนะครับ
ค่ะ
แม้มันจะเป็นแค่ปีละครั้งที่ทำทำให้เห็นความสุขที่มันแบบอลังการงานสร้างขนาดนี้ แต่เราก็เห็นเจ้เดินทางไปเป็นเครือข่าย เดินทางไปหาเกษตรกร
ค่ะ
เดินทางไปหาภาคีเครือข่าย
อืม
เดินทางไปจอยร่วมกับเพื่อนๆ แล้วฉันก็คิดว่าเธอน่าจะได้ไอเดียที่มันเยอะมากกับการเดินทาง
ค่ะใช่ อืม
ตลอดปีที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
หลังจากนี้ไปเราก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงของสวนรักณนาดูนเกิดขึ้น
ค่ะ
หลังจากที่เราเปิดเป็น
ค่ะ
field เอ่อ open field ใช่ไหมเราเรียกแบบ
ค่ะเราโอ open farm
เปิดสวน open farm ไม่ใช่ open field ว่าฉันก็มาจากไหนไม่รู้
ค่ะ
open field นะครับที่มันเกิดขึ้น
<laughs>
โอเค
ค่ะ
สุดท้ายนี้มีอะไรจะฝากเพิ่มเติมไหม อยากให้ใครหรืออยากเปิดสวนให้ใครเข้ามาดูแลติดต่อประสานงานยังไงได้บ้างฝากได้นะจ๊ะ คิดค่าโฆษณา
อ๋อ
<laughs> ไม่คิด
คือฝากฝากสวนรักนานาดูนด้วยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเดือนธันวาเนี้ยคุณมาร์คและทีมกินสบายใจเราจะมา
จ้ะ
open farm สวน
เออ
และสวนก็จะ open
ครับ
เสาร์อาทิตย์หลังจากที่พี่มาร์คและกินสบายใจมา
อ่าฮะ
open farm แล้วเราก็จะ
ครับ เปิดเปิดเสาร์อาทิตย์
เปิดสวนให้ ใช่ค่ะให้ลูกค้าเข้าชม
อือฮึ
เข้าซื้อเข้าชม
ครับ
เข้าพักผ่อนได้ทุกวันเสาร์อาทิตย์
อือฮึ จ้ะ
เราจะมีพิซซ่ามีกาแฟไว้รอเสิร์ฟ
สิ่งที่ควรมีคืออะไรรู้ไหมทุกสวนไม่มีเวลาเราไปงานเอ่อตลาดในสวนของแต่ละที่
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีบาร์บีคิว
อ๋อค่ะ
ควรจะมีบาร์บีคิวเกิดขึ้นสำหรับสวนนี้เพราะมะเขือเทศน่ากินมาก
บาร์บีคิวได้ค่ะ อ๋อใช่ค่ะ
นะครับขอบคุณเจ้มากนะครับวันนี้นะครับไม่
ค่ะ ค่ะขอบคุณเช่นกัน
จะไม่ถือว่าเป็นการรบกวนนะครับวันนี้ถือว่ามาบุกสวนโดยไม่ให้ตั้งตัวนะครับผมแล้วกล้องเราก็สดมากเพราะเราไม่มีการแต่งหน้าไม่มีช่างแต่งหน้าให้ควรแต่งเองนะจ๊ะต่อไป
ค่ะ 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 นั่นน่ะสิคะ นั่นน่ะสิ ค่ะ
ขอบคุณเจ้มากนะครับผมแล้วก็ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามกับ
จ้าขอบคุ ณ
GINSABAIJAI LIFESTYLE เทปนี้ด้วยเราพามาที่นี่ฮะ สวนรักณนาดูนอยู่ที่อำเภอเมืองนี่เองติดตามทางเพจกินสบายใจติดตามทางช่อง YouTube GINSABAIJAI LIFESTYLE เราจะบอกทุกคนว่าวันไหนที่จะ open สวนนี้เราอยากให้ทุกคนเดินทางมากับเรานี่คือ
ค่ะ
GINSABAIJAI LIFESTYLE การเดินทางสู่ความยั่งยืนไปพร้อมๆกับเราเทปนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
<laughs> ขอบคุณนะครับเจ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
น่ากินมาก
มันหวานนะ
ใช่น่ากินมาก
อืม
เอากลับบ้าน
ค่ะ